สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่น้องจะมาสรุปผลการทดลองใช้แมกนีเซียมซัลเฟตนะคะ ในการเปลี่ยน ใบ กวักมรกตเผือกเนี่ยค่ะ ใบเผือก คือแม่น้องได้ อี พี ที่แล้วนะคะแม่น้องได้ทดลองการ ใช้แมกนีเซียมซัลเฟตนะคะ โดยละลาย ให้เป็นปุ๋ยทางใบนะคะ ละลายเป็นสารละลายแล้วก็ฉีดทางใบนะคะ เพื่อจะดูซิว่าเจ้าแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยจะเปลี่ยนใบเผือกให้กลายเป็นเขียวได้หรือไม่นะคะ สาเหตุที่ใช้แมกนีเซียมซัลเฟตเพราะว่าแมกนีเซียมนะคะ เป็นส่วนประกอบในโครงสร้างของคลอโรฟิลล์นะคะ ก็เลยเลือกที่จะใช้แมกนีเซียม แม่น้องก็ฉีดต้นกวักมรกตเผือกเป็นระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ สามารถสรุปผลได้แล้วนะคะ ปรากฏว่า สี่ต้นที่แม่น้อง ฉีดแมกนีเซียมไปเนี่ยนะคะ ทั้งสี่ต้นเลย ผลปรากฏว่า ต้นใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันเขียวจริงๆทุกคน <laughs> ต้นนี้ค่ะ แรกเริ่มเลยเนี่ย มันจะเป็นต้นเผือกนะคะ คือต้นนี้นั่นเองนะคะ ต้นเผือกสีขาวเลย แล้วมันก็ ตายไปในที่สุดค่ะ แห้ง ค่อยๆแห้งไป ไหม้และแห้งไปนะคะ ส่วนตัวนี้จากที่มันเป็นขาวๆ มันก็จะมีเขียวมาเลยค่ะทุกคน ส่วนใบนี้เขาเป็นใบด่างอยู่แล้วนะคะ ก็จะเขียวขึ้นมานะคะ ชัดเลยค่ะว่าเขียวมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นหน่อใหม่ค่ะ หน่อใหม่ที่เกิดขึ้นมา เขามีความด่างเยอะอยู่แล้ว เขาก็จะจะมีความเขียวเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลักษณะด่างที่เขาจะมีมาอยู่แล้วแต่ต้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน่อสีชมพู ส่วนตัวนี้ทุกคน ตัวนี้มันมาจาก หน่อที่เป็นหน่อเผือกค่ะ ตอนแรกที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยนะคะ มันเป็น หน่อสีชมพูแม่น้องก็ลุ้นว่าเฮ้ยมันคงช่วยแล้วก็ด่างเหมือนเดิม แต่ปรากฏว่าพอกลางใบค่ะทุกคน มันเขียวหมดเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนได้จริงๆนะ มันเปลี่ยนให้กวักมรกตที่จะด่างเป็นเขียวได้เลยอะทุกคนดูดิ เขียวสนิทเลยค่ะ อันนี้ต้นแรกนะคะ แล้วก็ใบแม่มันตอนนี้ก็แห้งไปแล้วนะคะ เนี่ยแม่น้องสามารถดึงได้เลยนะคะ มันแห้งตาย อ๋อ มัน มัน มันเหลือนิดนึงเนี่ยค่ะ ดึงออกได้นะคะ นี่ก็ดึงออกได้เลยค่ะ อ่า ส่วนต้นที่สอง ต้นที่สองคือต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ อ่า เผือก ต้นเผือกต้นแรกนี่แห้งไปเรียบร้อยแล้ว ต้นที่สองเนี่ย จะเห็นว่าเขาก็เริ่มมีความเขียวนะคะ คือเจ้าตัวแมกนีเซียมช่วยได้จริงแหละ ช่วยให้เขียวได้จริง แต่มันเป็นลักษณะของเขียวทั้งใบอะค่ะทุกคน มันไม่ได้ไม่ได้เหลือความด่างไว้ให้อะนะ เนี่ยค่ะ เขียวหมดเลย นี่ต้นที่สองค่ะ ส่วนต้นที่สาม อันเนี้ยเป็นต้น เป็นต้นใหม่แล้วนะคะ ต้นเผือกต้นแรกที่แม่น้องฉีดเนี่ยมันแห้งตายไปเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ต้นที่สามนี้ก็เริ่มเขียวขอบๆตรงนี้ค่ะ เขียวแต่แม่น้องได้หยุดฉีดไปเพราะว่าแม่น้องเห็นผลแล้วว่ามันทำให้เขียวไปเลยแม่น้องก็เลยหยุด เดี๋ยวมันจะทำให้ต้นด่างของแม่น้องกลายเป็นเขียวซะงั้นนะคะ ก็เลยหยุดไปนะคะ ส่วนต้นที่สี่ ต้นที่สี่นี้ก็เป็นหน่อใหม่เช่นกันค่ะ อันนี้หน่อใหม่ก็ออกมาเขียวเลยนะคะทุกคน ดูสิคะ เขียวเลยอะจากที่จะเผือกอะค่ะ เขียวไปเลยนะคะ คือแม่น้องสรุปผลเลยนะคะ ว่าการใช้แมกนีเซียมเพื่อเปลี่ยน ไอ้เจ้าต้นเผือกเนี่ยให้เป็นต้นเขียวสามารถทำได้จริง แต่มันจะเขียวทั้งระบบเลยนะคะ คือเขียวเปลี่ยนจากด่างของเราเป็นเขียวไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแม่น้องว่า ปล่อยให้มันเผือกธรรมชาติก็ดีแล้วเนาะหน่อใหม่มามันก็จะได้เป็นด่างของมัน แต่อันเนี้ยเราเหมือนไปบังคับมันให้เขียวค่ะ มันก็เขียวจริงๆ ซึ่งมันจะไม่เหลือความด่างไว้ให้เลยอะค่ะทุกคน <laughs> มันไม่ได้เลือกว่าฉันจะให้เขียวเฉพาะต้นเผือกแล้วที่เหลือด่างเธอก็ด่างนะ มันก็กลายเป็นว่าไปเปลี่ยนหน่อด่างของแม่น้องอะให้เขียวไปเลยอะทุกคน ตัวเนี้ยมันเป็นหน่อชมพูจริงๆนะแม่น้องก็ไม่นึกว่ามันจะเปลี่ยนให้เขียวได้ขนาดนี้ สรุปแล้วก็คือแมกนีเซียมสามารถทำให้กวักมรกตเผือกอะเขียวได้จริงนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้เขียว เขียวแล้วด่างด้วย คือมันเปลี่ยนเป็นเขียวไปเลยนะคะ ซึ่งแม่น้องคิดว่าไม่แนะนำค่ะ ปล่อยให้ต้นเผือกเนี่ยเขามีหน่อใหม่ที่เขียวขึ้นมาเองดีกว่า เพราะว่ายังไงซะความเขียวของเขาเนี่ยเกิดจากความเขียวที่เราใช้สารเคมีเข้าไป ซึ่งมันอาจจะเขียวไม่ถาวรนะคะ มันก็จะเขียวเฉพาะไอตัวใบที่ได้รับสารแมกนีเซียมที่เราฉีดเข้าไปนะคะ อันนี้ถ้าเป็นแม่น้องก็ไม่แนะนำนะคะ ปล่อยให้เลี้ยงธรรมชาติเถอะค่ะ เดี๋ยวถ้าต้นเผือก มันแห้งไปเดี๋ยวมันก็จะมีหน่อใหม่ที่ด่างขึ้นมาเองนะคะ เราไม่ควรที่จะไปยุ่งกับมันเยอะ สรุปแล้วแมกนีเซียมทำให้เขียวได้จริง แต่แนะนำไหมในการกับใช้กับต้นเผือก ไม่แนะนำค่ะทุกคน ปล่อยให้เป็นธรรมชาติดีกว่าค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าแมกนีเซียมจะเปลี่ยนกวักมรกตด่างของเราเป็นกวักมรกตเขียวซะงั้นนะคะทุกคน โอเคค่ะ ขอสรุปผลเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ